ค้าปลีกยักษ์ใหญ่ถูกฟ้อง เนื่องจากการบังคับใช้แรงงานเมียนมา ซึ่งตอนนี้แรงงานต้องทำงานถึง เก้าสิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์เลย
พออ่านในข่าวเนี่ยสิ่งที่เจอคืออะไร เป็นบริษัทต่างชาติ แต่จ้างแรงงานต่างด้าว ก็คือต่างชาติเหมือนกัน ในเมืองไทย ความผิดก็คือเกิดขึ้นในเมืองไทย กฎหมายบังคับใช้ในเมืองไทย ใช้แรงงาน เก้าสิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์คือเยอะมากนะ เมื่อกี้กดตัวเลขหารมาแล้ว หารเจ็ดนะเว้ย คือทำทุกวัน คือตกวันละ สิบสี่ ชั่วโมง เยอะมาก จะว่าถ้าหาร หก วันละ สิบหก ชั่วโมง สี่ ก็คือนอน แปด ชั่วโมง ทำงาน สิบหก ชั่วโมง คือเยอะมากๆ คือต่อให้จ่าย โอ ที ก็ตามเหอะแต่มันก็เยอะเกินไปนึกออกปะคือใครจะไปทำงานไหวขนาดนั้นแบบ สิบหก ชั่วโมง ปกติทำงาน แปด ชั่วโมงต้องไปทำ สิบหก อ่ะ เออถ้ามันทำ สิบสอง ก็ว่าไปอย่างถูกปะในข่าวก็บอกอีกว่าค่าจ้างก็ไม่เป็นธรรมก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย แล้วฟ้องร้องกันจริงจังมาก เพราะว่าเรื่องนี้เกิดเหตุตั้งแต่ปี หกสิบ ถึงหกสิบสาม รวมตัวกันฟ้องร้อยกว่าคน แต่ฟ้องเมื่อไหร่ในข่าวไม่ได้บอกเนาะ แต่ณวันนี้คดีก็คือเกิดขึ้นแล้ว มันค่อนข้างจะโหดเหมือนกัน อย่างที่บอกว่าใครถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม ค่าจ้างไม่เป็นธรรมนู่นนี่ไม่เป็นธรรม มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องได้ ก่อนที่จะไปอะไรก็แล้วแต่คุยกับนายจ้างก่อน ถ้าคุยด้วยเรื่องจบ บางทีบางคนอาจจะบอกเอ้ยตื่นตัวรีบไปแจ้งก่อนไม่เอาไม่เอา